สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์มานำเสนอโครงงานเรื่องการศึกษาสีสกัดจากธรรมชาติจากผลตะบูนขาวโดยใช้สารส้มและกลูเตนข้าวสาลีเป็นสารมอแดนช่วยติดสีค่ะ การใช้สีจากธรรมชาตินะคะมีมาตั้งแต่อดีตค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะคนนะคะเริ่มหันไปใช้สีสังเคราะห์มากขึ้น การใช้สีสังเคราะห์นะคะ ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ ก็จะทำให้เกิดสารสีตกค้างการปนเปื้อนของสีนะคะทำให้เกิดอันตรายและก็มลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ พวกเรานะคะจึงสนใจในการสกัดสีจากผลตะบูนขาวนะคะ เพื่อนำมาย้อมผ้าเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับพืชในชุมชนด้วยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ1นะคะเพื่อศึกษาชนิดตัวทำละลายที่เหมาะสมในการสกัดสีจากผลตะบูนขาวค่ะ2นะคะเพื่อศึกษาอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสมในการย้อมผ้าจากสีตะบูนขาวค่ะ3นะคะเพื่อศึกษาวิธีการเติมตัวช่วยติดสีในการย้อมผ้าจากสีตะบูนขาวค่ะ4นะคะเพื่อศึกษาชนิดมอเดลที่ช่วยติดสีในการย้อมผ้าจากสีตะบูนขาวค่ะ สมมติฐานนะคะ1นะคะตัวทำละลายต่างชนิดกันนะคะ สามารถสกัดสีจากผลตะบูนขาวได้สีที่แตกต่างกันค่ะ2นะคะอุณหภูมิและเวลาที่แตกต่างกันในการย้อมผ้าจากสีตะบูนขาวนะคะ มีผลต่อการย้อมผ้าติดสีค่ะ3นะคะวิธีการเติมตัวช่วยติดสีระหว่างการย้อมผ้าจากสีตะบูนขาวนะคะ สามารถช่วยติดสีได้ดีกว่าวิธีการเติมตัวช่วยติดสีก่อนการย้อมผ้าและหลังการย้อมผ้าค่ะ4นะคะโมเดลกลูเตนข้าวสาลีสามารถช่วยในการติดสีในการย้อมสีด้วยสารสกัดจากธรรมชาติจากผลตะบูนขาวนะคะ ดีกว่าโมเดลสารส้มค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ ตอนที่1นะคะเป็นการศึกษาชนิดของตัวทำละลายที่เหมาะสมในการสกัดสีจากผลตะบูนขาว เราจะชั่งผลตะบูนขาวจำนวน 2 กิโลกรัมใส่ลงไปในภาชนะนะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำจำนวน 2 ลิตรแล้วนำไปให้ความร้อนประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ แล้วนำมากรองด้วยผ้าขาวบางนำสารสกัดที่ได้นะคะไปทำการเจือจางความเข้มข้นในอัตราส่วน1ต่อ10 1ต่อ20 และ1ต่อ50 และนำไปวัดค่าดูดกลืนแสงด้วยเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ในช่วงความยาวคลื่นที่ 400-600 นาโนเมตร หลังจากนั้นบันทึกค่าดูดกลืนแสงที่วัดได้ค่ะ เราจะทำการทดลองซ้ำนะคะ โดยการเปลี่ยนชนิดของตัวทำละลายเป็นเอทานอล 95% และเมทานอลตามลำดับค่ะ2นะคะ ตอนที่2นะคะ เป็นการศึกษาอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสมในการย้อมค่ะ เราจะตวงสีย้อมธรรมชาติจากผลตะบูนขาวใส่ลงไปในบีกเกอร์จำนวน 50 มิลลิลิตร หลังจากนั้นนำไปให้ความร้อนจนมีอุณหภูมิ 45 องศา นำผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ แช่ลงไปและเริ่มจับเวลาที่ 50 20 30 40 และ 50 นาทีตามลำดับค่ะนำผ้าที่ย้อมตามลำดับเวลานะคะ มาตากไว้ให้แห้งและบันทึกผลที่สังเกตได้ เราจะทำการทดลองซ้ำนะคะ โดยการเปลี่ยนอุณหภูมิในการย้อมเป็น 60 องศาและ 80 องศาเซลเซียสตามลำดับค่ะ นำข้อมูลที่ได้นะคะไปหาเวลาและอุณหภูมิในการย้อมที่เหมาะสมค่ะ ตอนที่3นะคะเป็นการศึกษาผลของวิธีการย้อมมอแดนและชนิดของมอแดนที่ใช้ย้อม ในการศึกษาผลของมอแดนนะคะ ได้ทำการย้อมด้วยมอแดนแบบพร้อมย้อมสี โดยใช้มอแดนคือสารส้มและกลูเตนข้าวสาลี โดยใช้อุณหภูมิในการย้อมที่ 80 องศาเซลเซียส ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1นะคะเป็นการเติมสารช่วยติดสีระหว่างก่อนการย้อม เราจะนำผ้ามัสลินที่ทำความสะอาดแล้วนะคะแช่ลงไปในสารช่วยติดสี ที่เตรียมไว้ในอัตราส่วน1ต่อ50 เป็นเวลา 50 นาที จากนั้นบีบน้ำออกและนำไปย้อมเป็นเวลา 30 นาที 2 นะคะ เป็นการเติมสารช่วยติดสีระหว่างการย้อม เราจะนำผ้ามัสลินนะคะ ที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ ไปย้อมเป็นเวลา 30 นาที แล้วเติมสารช่วยติดสีลงไปนาน 50 นาทีค่ะ 3 นะคะ เป็นการเติมสารช่วยติดสีหลังการย้อม เราจะนำผ้ามัสลินที่ผ่านการย้อมนำไปแช่ในสารช่วยติดสีที่เตรียมไว้นาน 50 นาทีนำไปแช่ในสารติดสีเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำผ้าจากการย้อมมอแดนแห้งแล้วนะคะนำมาศึกษาผลการติดสีด้วยการวัดด้วยระบบ CIE Lab โดยใช้แอปพลิเคชัน Color Analysis ในการวิเคราะห์ค่ะ หลังจากนั้นก็บันทึกผลการวัดค่าสีที่ได้ค่ะ
ค่ะสรุปผลการทดลองนะคะ1นะคะน้ำเป็นตัวทำละลายที่สามารถสกัดสีจากผลตะบูนขาวได้ดีที่สุดนะคะโดยวัดค่ารูกลืนแสงในช่วง 400 นาโนเมตรซึ่งวัดได้สูงสุดทั้ง 3 อัตราส่วนค่ะ 2 อุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสมนะคะพบว่าอุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสเหมาะสำหรับการย้อมผ้าและเวลา 30-50 นาทีนะคะเป็นเวลาที่ผ้ามีการติดสีสูงที่สุดค่ะ 3นะคะวิธีการเติมสารโมเดลในการช่วยติดสีนะคะพบว่าวิธีที่2นะคะเป็นวิธีที่ทำให้ผ้านั้นมีความเข้มของสีมากกว่าวิธีอื่นๆนะคะ 4นะคะตัวโมเดลที่ทำให้ติดสีนะคะพบว่าโมเดลจากโปรตีนข้าวสาลีนะคะเป็นโมเดลที่ทำให้ตัวผ้านั้น มีการติดสีมากกว่าโมเดลจากสารส้มค่ะ ค่ะข้อเสนอแนะในการทำโครงงานนะคะ1นะคะในการเก็บตัวอย่างผลตะบูนขาวนะคะความแก่แล้วก็ความอ่อนของผลมีผลต่อการทำให้ได้สีที่แตกต่างกันค่ะ2นะคะในการทำการทดลองนะคะเราควรทำด้วยความระมัดระวังค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้ได้รับอันตรายในการทำการทดลองได้ค่ะเนื่องจากว่าพวกเรานั้นมีการใช้ความร้อนแล้วก็อุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงดังนั้นจึงควรทำด้วยความระมัดระวังค่ะ ค่ะกลุ่มของพวกเรานะคะตัวแทนจากโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ